ฮันแน่ จับได้ขนังคาเขา เบิงที่เบิง กุดหมด เห็นไหม ถ้าใครจำได้ที่เรา ปลูกคะน้าไดโนเคลอ่ะจากแขนงอ่ะ เห็นไหม กินใบกุดแต่รากยังอยู่ถ้ารากอยู่ก็ยังโอเคนะ เฮ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ แบบนี้เราเอาไว้ไม่ได้แล้วเพราะว่า คือเขาเดินไปตรงไหนเขาก็จะกิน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  อยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆนะ ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย จับได้ขนังคาเขา ปฏิเสธข้อกล่าวกล่าวหาใดๆไม่ได้เลยเนี่ย ไปหาทนายเก่งๆมาสู้นะ จะบอกให้ นี่หอยเวียน นะ นี่ก็หอยเวียน สารพัด บอกแล้วว่า ปลูกผักแบบปลอดสารเนี่ยส่วนมากนะศัตรูพืชจะเยอะ ไงดู เบิงที่เบิง ศัตรูพืชเพียบ เพราะเราปลูกแบบปลอดสารพิษไงจ๊ะทุกๆคน กุดหมดเลยใบ จริงๆงอกมาแล้ว ดูสิเนี่ยกุดหมดเลย ใครที่ตามเราทุกช่อง จะเห็น เอ่ อ เราอัปเดต สวนของเราแบบต่อเนื่อง <laughs> เซ็งจะเป็นไงโอ๊ย อยู่ดีอยู่ดีมีสุขนะจ๊ะ เดี๋ยวเรียนเชิญกันนะจ๊ะ อันแน่คาปากคาปาก หลักฐานคาปากโอ้โหชัดเจนมากเลย นี่ปฏิเสธข้อกล่าวหาใดๆไม่ได้ทั้งสิ้น จะบอกว่าหกหกล้มหกล้มมาแล้วปากมันทิ่มผักก็ไม่ได้นะ <laughs> ฮะ ไปหาทนายมาแก้ต่างเอาแล้วกัน ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะเธอกินเก่งไงเข้าใจป่ะเธอกินเก่งไงเดี๋ยวกัน เดี๋ยวขอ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 ถ่ายกัน อึ๊บอึ๊บ ดูสิเนี่ย กินเก่งนะเรานะ ถ่ายกันนะ เออสวยงามไหม สวยงามเออ เรียนเชิญไปข้างนอกนะจ๊ะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่งั้น เดี๋ยวหมดสวนต้องคอยเดินหาแล้วก็คอยเหวี่ยงกลับไป นี่ใจดีนะไม่พาไปว่ายน้ำในถังหมัก <laughs> ไปเลย บินไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นของกินเยอะ เออจะเอาสีมาแต้มดีไหมล่ะตัวที่หนึ่งตัวที่สองเอาเมจิกเผื่อจะแบบคานกลับมาแล้วจะได้รู้ว่าตัวเดิม ไปดีกว่านู่น อึ๊บ ฝั่งนู้นไปเลย เฮ้ย พืชผักเราให้กำลังงามๆดูสิเนี่ย อุ้ยจะได้ไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย เนี่ยที่เราเลาะจากแขนงไดโนเคลมา เนี่ยเลาะมา เอาแขนงไดโนเคลมาเพาะมาปลูกอันนี้ก็เอามาปลูกได้อีกนะเนี่ย เก็บไปกินแล้วเอาแขนงมาเพาะ แขนงมาทิ่มไว้เลย เนี่ยแขนงเล็กๆนี่ เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ย มีข้อมีข้อ เขามีข้อนะ จิ้มไป จิ้มตรงนี้ก็ได้เออ เด็ดใบออกกันคายน้ำหน่อยเอาใบไปกิน โอเค หวังว่าจะได้กินนะ อันนี้ถั่ว พุ่ม เราปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์เยอะแล้วนี่ นี่เราจะเก็บเขาเอามาทำ เมล็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อ นี่อันนี้ที่โตจากเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาฝังฝังไว้นะ รากลอยเห็นไหมเดี๋ยว พืชผักทุกชนิดถ้ามีรากลอยต้องเอาดินมากลบไว้ เดี๋ยวเอาดินมากลบแป๊บหนึ่งนะ ไปตักดินมา กิ้งกือ กลบโคนไว้ อย่าให้รากลอย พืชทุกชนิดต้นไม้ทุกชนิดอย่าให้ รากลอยเด็ดขาด ต้องเอาดินมากลบไว้ เสียดาย ขุดรากถอนโคนมาเนี่ยฮะ นี่ แก่แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาเก็บเม็ดไปเพาะต่อ ที่เห็นเห็นนี่คือเม็ดเขานะเนี่ย เม็ดที่แก่จากต้นนี้แหละ แล้วเราก็เอาเม็ดเขามาฝังไว้ขึ้นมาดีดีดิ ขึ้นมาดีไหม ขึ้นมาดีมากๆเลย ดูแข็งแรงแต่จำไว้ว่าเมล็ดพันธุ์ผักแต่ละชนิดนะเขาจะมีความสมบูรณ์ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวกัน เขาจะมีความสมบูรณ์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางที เราแกะมาจาก จากฝักเขาเนี่ย แล้วมาโรยไว้ บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โต บางต้นโตดี ดี บางต้นก็แคะแกร็นแบบนี้ ทั้งที่เราเอา จากฝักเดียวกันมาเพาะ นะนี่เห็นปะเห็นรากลอยไหม นี่รากลอย รากลอยต้องเอาดินมากลบ ปลูกเข้าไปพวกเรา อัดคลิปเข้าไปนะ พยายามอัดคลิปไว้ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนแล้วมันจะทำให้พวกเราอ่ะ ไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้ อัดคลิปทิ้ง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 ไว้เลย เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ พยายามลงคลิปรัวๆ เดี๋ยวถ้าเกิด มัน YouTube มัน ปรับปรุงเสด็จน้ำแล้ว หลายๆอย่างน่าจะดีขึ้น ตอนนี้กดอะไรไปมันก็ทิ่มเออกดอะไรออกไปมันก็จะแบบ เด้งออกเด้งออก จะกดหัวใจซะหน่อยเด้งออก พอคอมเมนต์ไปเอาคอมเมนต์ไปอยู่อีกช่องหนึ่งเฉย คือคอมเมนต์ช่องนี้อยู่ไง แล้วพอกด enter มันก็ไปอยู่อีกช่องหนึ่งเฉยเลย คือเราเล่นใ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 นโน้ตบุ๊กนะ คนที่เล่นในโทรศัพท์เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนเราไหม แต่เรา เล่นในโน้ตบุ๊ก การเปลี่ยนแปลงของ YouTube มันมีผลกับเรามากเลย คือบางคนก็ยังไม่เป็นบางคนก็เป็นแล้วเหมือนเรา อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ บางคนเขาก็มีปัญหาเหมือนเราเป๊ะเลยเพราะเล่นในโน้ตบุ๊ก อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตัดออกดีกว่า ตัดออกให้หมด นี่เราจะเอาไป ไปฝังตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงไหนก็ได้มันมีดิน เนี่ยได้หมดอะ เราสามารถเอาเข้าไปเพาะต่อขยายต่อได้ไม่รู้จบ นี่ได้ตั้งเยอะเห็นป่ะ ปลูกได้ต้องขยายเป็น ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน หมดยังยัง เอา เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่ง ไม่ถนัด ใช้มือซ้าย โอเคนี่มือขวาละ ตัด เอาไหน เอาออกมาเลย คือเราได้แล้ว อึบ นี่ตายแหละ น้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะนี่กุยช่ายน้องเอจำแม่นอันนี้จำแม่น นี่นี่ ติดดอกแล้วค่ะติดดอก ติดดอก นี่ติดฝักติดฝัก ติดฝักแล้ว นี่ได้มาเยอะแล้วนะ ได้มา หลาย อันเนี้ยตากแดดก่อนก็ได้เนี่ย เพราะเมื่อกี้เรา เอ๊ะรดน้ำยัง เปียกๆนี้ก็รดแล้วสิ หลงหลงลืมลืมๆเนี่ย ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ร้องเพลงไปด้วยทำสวนไปด้วย อารมณ์ดีนะพวกคนรักการปลูกเนี่ยอารมณ์ดีจริงๆสู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเราทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง ตอนนี้เราว่า หลายๆคนเริ่มจะสังเกตว่าเหรียญเริ่มขึ้นดีแล้วนะ จะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่ จะเกี่ยวกับ โควิดมันเริ่มซาลง หรือยังไงก็ไม่แน่ใจ หรือ ระบบของ YouTube จะ ค่อยๆ ปรับปรุง บางส่วนแล้ว หรือ จะเป็นเพราะ ช่องเราโต ขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สังเกตว่าเหรียญเริ่มขึ้นดีแล้วนะ หลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นนะนะ ว่าเหรียญพวกเรา เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆ มันมีนัยยะสำคัญมาก เราไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนมีชื่อเสียง ใช่ไหมเพราะเพราะฉะนั้นทำช่องเจาะกลุ่มจะดีที่สุด ส่วนช่องไลฟ์สไตล์ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก ถ้าไม่อัดโฆษณา ช่องดังช่องปังยาก ใช้ชีวิตส่วนตัวเข้าใจป่ะ เราไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนมีชื่อเสียงที่จะมีคนมาสนใจการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นคนธรรมดาอย่างพวกเราต้องทำช่องเจาะกลุ่ม สำหรับเราเนี่ย อย่างช่องเจาะกลุ่ม ช่องอาชีพก็ได้ใช่ไหมช่องสัตว์เลี้ยงก็ได้ เนี่ย ใครที่ปลูก อะไรนะ เอ่อใครที่จะเน้นเน้นพืชผักในสวนของตัวเองอ่ะ จะเน้นทำอะไรก็ทำได้เลยนะ เออเอามาแชร์กันเอามาแบ่งปันกันบอกเลยว่าดูแลยังไงวิธีทำ เอ่อน้ำหมัก วิธีดูแล ตั้งแต่ระยะ เพาะเมล็ด ยันเก็บเกี่ยว บอนสีก็ได้ไม้ด่างก็ดี พืชผักสวนครัวแต่ละชนิด ดอกไม้ได้หมด กล้วยไม้เอาแบบเฉพาะก็ได้ มันจะทำให้ คือยังไงก็มีคนมากดติดตามอ่ะสำหรับคนที่รักการปลูก พืชชนิดนั้นๆน่ะ ใช่ไหม นั่นแหละ เข้าใจที่เราพูดแล้ว ก็รีบลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้นะ คนที่ยังไม่ได้ทำช่อง คนที่รักการปลูก สวัสดีคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ <laughs> อันนี้อันนี้เริ่มแล้วเริ่มแตกใบแล้วโดนกินไปหน่อย โดนกินไปรอบๆนะเคลเนี่ย อืม ก็โอเคเก็บกินได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยเอาเนี่ยเอาเคลเอาไดโนเคลเอาฟูหมักคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เอานี่เอ่อผักบุ้งเอาเนียมหูเสือคุณหน่อยนี่ เอามาไอ้นี่เลยรวมกันผัดรวมกันเลย รับรองอร่อยมากเลยผัดน้ำมันหอยอ่ะเออ ใครสนใจ ซื้อต้นมงต้นไม้ไปที่ช่องบ้านไร่อมพยอมได้นะจ๊ะคุณหน่อยเขาขาย เขาขายพวกพืชผักต้นไม้ ทุกเกือบทุกชนิด ที่มีในสวนคุณหน่อยไปติดต่อได้ และสนใจอ้อยดำก็ไปเลยช่องน้อยทำสวน สนใจหม่อน มะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเดโชสุขอินแล้วก็ช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่องเราอ่ะที่มีคำว่าเกษตรมีคำว่าปลูกมีคำว่าสวนมีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์มเนี่ย ช่องหลายๆช่องเขาขายนะ เออเขาขายเขาขายต้นไม้นะจ๊ะ ช่องเราไม่ค่อยขายละ แต่เราจะใครมาถามหาอะไรเราจะส่งไปที่ช่องน้องๆเรานะ มีคนถามหาฟูหมักเมล็ดฟูหมัก เราก็ส่งไปให้น้องน้อยเรานะน้อยทำสวนใครสนใจเมล็ดพันธุ์ฟูหมักไปที่ช่องน้อยทำสวนก่อนนะ ไปติดต่อซื้อขายนะ หูบอ เราก็ คือถามว่า จะขายทำไมไม่ขายทำไมไม่ขายทำไมไม่ขาย คือ เราอยากให้น้องๆเรามีรายได้ด้วยไง เข้าใจใช่ปะ เออใครอยู่ใกล้ๆอะมาซื้อที่บ้านเราแล้วกัน เออ จริงๆ ถ้าใครอยู่ใกล้เรานะ ก็แวะมาซื้อที่บ้านได้ กดกริ่งติ้งตองติ้งตองโทรมาก่อนก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่งหรือ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สาม หนึ่ง เจ็ด ตอนนี้ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง ในขณะที่เราพูดคลิปเนี้ยเรายังไม่ได้ เปิดสาธารณะนะ เราปิดไลน์เพื่อจะทดสอบการมองเห็นก่อน อย่างที่บอกนะเพื่อนเรา หลายๆคนเนี่ยเขาจะดูจากที่เราแชร์นะ เขาไม่กดติดตามไม่เป็นกดติดตามไม่เป็นเลยเขาก็เลยจะดูจากที่เราแชร์ไปไปที่กลุ่มไลน์ ไปที่ไทม์ไลน์ของไลน์ ไปที่เฟซ คือหลายคนยังไม่ได้ ทันเทคโนโลยีนะจ๊ะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ คนที่คิดจะมาทำช่อง YouTube ต้องเรียนรู้ กฎระเบียบข้อบังคับของเขา ให้ดีๆอยากให้มาทำจริงๆอนาคตข้างหน้ามันก็ได้มีรายได้ไง เหมือนเป็นการสะสมอะสะสมเหรียญสะสมเงินเงี้ยนะออมเงินเออเป็นการออมเงิน ออมเงินแบบนี้ดีจะไปออมเงินบ้านออมเงินพวกนั้นโดนโกงหมดอะนะ มันมีแพลตฟอร์มที่เปิดมาเพื่อโกงโดยเฉพาะ ไม่มีหรอก ออม แล้วได้ อะไรนะ ออมแล้วได้ผลปันผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้หรอก โกงทั้งนั้นน่ะแรกๆมันทำให้เราได้อะแต่สุดท้ายมันโกงอะ เออสุดท้ายมันก็โกงเราอะ อย่าไปเชื่อ ผลตอบแทนที่มันให้แบบสูงๆเปอร์เซ็นต์สูงๆหมดไปหลายคนแล้ว หมดตัวไปหลายคนแล้ว มีสติหน่อยนะ ทำแบบนี้คือเห็นแล้วมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือโลภแล้วล่ะ หวังที่จะได้เงินเยอะๆ คือ ถ้าถ้า ถ้าเรียนรู้ศึกษาดีๆคิดวิเคราะห์แยกแยะได้มันจะไม่มีหรอกปันผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมมันเป็นไปไม่ได้ แรกๆมันให้เรา เหมือนเราโยนโยนมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งอะเห็นชัดเจนมากเลย โยนโทรศัพท์มือถือเข้าไปเครื่องหนึ่ง มีเงินออกมา มีเงินออกมา มีเงินออกมาให้ เป็นหมื่นเงี้ย โทรศัพท์เครื่องราคาถูกๆ โยนเข้าไป มันเห็นว่า อุ้ยโยนโทรศัพท์เข้าไปเครื่องนึง อุ้ยมีเงิน มีเงิน มีเงินส่งเข้ามาหมื่นนึง ถอดสร้อยเลยทีนี้ถอดสร้อย ถอดสร้อยเข้าไป สร้อยบาทหนึ่ง เอาบาทหนึ่งสามหมื่น สามหมื่น อุ้ยมีเงินโอนโยนออกมาให้ตั้งเท่าไหร่ ห้าหมื่น โอ้ย ทีนี้ทำไงล่ะ รวบรวมเงินทั้งหมดที่มี โยนเข้าไปอีก มันปิดเลย มันปิดเลย นี่แหละคือกลโกงของพวกมิจฉาชีพ ที่คนโลภ หลอกคนโลภกับคนไม่รู้ อย่าโลภ ถ้าโลภก็ตกเป็นเหยื่อของพวกเขา แล้วก็อย่างมงาย ถ้าอย่าง ถ้างมงายก็จะเจอพวกมิจฉาชีพที่หากินกับคนงมงาย มาหลอกจนหมดเนื้อหมดตัว เราเตือนไว้ เพราะเรา รู้ดี เรื่องแบบนี้ คนใกล้ตัวก็โดนหลอกไปเยอะ โดนหลอกไปเยอะ หมดตัวหมดเงินไปเยอะ เพราะฉะนั้นมันต้องเตือนนะ ไม่เตือนไม่ได้หรอก มิจฉาชีพมันจ้องอยู่นะ มันจ้องพวกพวกคนงมงายอยู่ คนที่แบบเชื่อเรื่องงมงาย มิจฉาชีพมันจ้อง จ้องอยู่แล้วมันทักมาโน่นนี่นี่นั่น ทักให้เรากลัว เสร็จแล้วเสร็จมันเลย ถ้าเรากลัว จะต้องทำตามมันแน่ๆ จะต้องเอาเงินมาประมาณนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเอามาบูชา เพื่อที่จะให้ชีวิตหมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์ นั่นแหละ มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีสตินะจ๊ะ ถ่ายหน่อยดิ อันนี้คือดอก อย่าลืมนะ ขยันทำช่อง YouTube กันพวกเรา จูงมือไปด้วยกัน อนาคตข้างหน้ายังไงก็ได้เงินน่ะ นะจ๊ะ แล้วคลิปเนี่ยอัดไป อัดไป อัดไป อัดนู่น อัดนี่ อัดไป อัด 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 อัดลง แล้วก็ไปพักไม่ ไม่แสดงในช่อง ช่องไม่แสดงรายการ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นไม่เป็นสาธารณะแล้ว เมื่อก่อนมันจะเขียนว่าไม่แสดงรายการใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นไม่เป็นสาธารณะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของ YouTube อะเราต้องตามให้ทันแค่นั้นเอง ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นะ ทุกช่อง ช่องเล็กช่องใหญ่ได้หมด ให้ความรู้พวกเราเป็นอย่างดี อย่าลืมนะ หาทาง เอาคลิปทุกคลิปลง playlist ให้ได้ ไปเรียนรู้ทำยังไงถึงจะเอาคลิปทุกคลิปลงมารวม playlist ให้ได้ แล้วก็วิธีทำหน้าปกทำยังไง มันจะต้องมีการยืนยันตัวตนนะ วิธีการหน้าทำหน้าปกคลิปอ่ะ เออ มันต้องมีการยืนยันตัวตน ไปศึกษานะ ศึกษาควบคู่กันไปเนี่ย เนี่ย ปลูกผักไปศึกษาควบคู่กันทำช่อง YouTube ไป ยังไงเราก็ได้เงินใช้อ่ะ นะ มากน้อยคือมาก มากน้อย จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ความขยันของพวกเราเอง นะ แต่ช่องปลูกผักทำไปเลย ลงคลิปรัวๆได้เลย เป็นช่องเจาะกลุ่มอยู่แล้ว คนที่จะมาดูเราคือคนที่รักการปลูกเหมือนกันนั่นแหละ ดี เอ็น เอ เดียวกัน นะจ๊ะ แล้ว การที่เราจะเสนอ เสนอ ผู้พืชผักต่างๆ ขึ้นหัวข้อคลิป เนี่ย อย่างเงี้ย ขึ้นหัวข้อคลิปยังไง เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สมมติขึ้นหัวข้อคลิปว่าวิธีการปลูก เอ่อ ปลูกคะน้า ปลูกเคลใบหยิก ใบหยัก แล้วแต่ใคร ใครจะเรียก เราก็ทำตั้งแต่เริ่มต้นคลิป ทำไปจนจบคลิปประมาณสักสามนาทีแล้วก็ไหลเลยทีนี้ ให้จบหัวข้อ หัวข้อ เวลาทำวิธีทำต่างๆ ก็ให้ขึ้นหัวข้อ ทันทีนะ ขึ้นหัวข้อมาแล้วก็ทันที ทำทันที ทำจนจบเสร็จแล้วค่อยไหล ไหลไปโน่นพาชมสวนโน่นนี่นี่นั่น เพื่ออะไรหรือเปล่า เพื่อให้คลิปมันยาว คลิปความยาวเกินสิบนาทีเนี่ย คือว่า มันจะมีรายได้จากโฆษณา มากกว่าคลิปสั้น เราจะพูดย้ำๆอยู่เสมอแล้วสังเกตคลิปของเราไหม คลิปของเรายาว ยี่สิบนาที สามสิบนาที อะไรแบบนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัย โอ๊ย มันมีคนดูหรอก เรามีกลุ่มของเราที่ดูอยู่ แล้วก็มีกลุ่มหลายๆกลุ่มที่ใช้พรีเมียม คือดูโคเอ่อดูวิดีโอโดยที่ไม่มีโฆษณา เขาสมัครไปแล้ว เดือนละร้อยห้าสิบเก้า ได้หกบัญชี อะไรแบบนี้ เข้าใจใช่ไหม เราจะพูดย้ำๆอยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าจะมีเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามา ติดตามเรา เพิ่มมากขึ้น น่าจะเป็นคนที่รักการปลูกนี่แหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำช่อง เราสังเกตโปรไฟล์เขา เขาไม่ได้ทำช่อง เพราะฉะนั้นเราจะบอกคนที่กำลังติดตามเราอยู่ตอนนี้ ให้ทำช่อง ให้ถ่ายคลิปแนวนอน นะ ให้ถ่ายคลิปแนวนอนนะ มันจะได้ จะได้มุม มุม เอ้ย สวยจัง <laughs> จะได้มุมกว้าง เพราะคนที่ดูเนี่ยถ่ายคลิปแนวนอน อย่าถ่ายแนวตั้ง ถ้าถ่ายแนวตั้งเป็น short video ได้นะ คลิปสั้น เวลาจะถ่ายเนี่ยถ่ายไปเนี่ยนู่นนี่นี่นั่น ถ่ายเข้าไป อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงพี่หนุ่ย เดี๋ยวเราพาไปดู พาไปดูพี่หนุ่ยทำกับข้าวให้เรากินเนี่ยไม่ได้ตัดคลิปนะ พาไปดูก่อน พาไปดูพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราทำกับข้าวให้เรากินเหมียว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 มาจากไหนอ่าเหมียว นี่ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง ให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง
ระวังให้ดูก่อนดูก่อนระวังนะ
เดี๋ยวก่อนให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อนนะ หยุดหยุด น่ากินไหมล่ะ อุ้ยน่ากินแล้วเซ่วางก่อนนะ ไปก่อน อัดจนแดดมาแล้วอ่ะ ถ้าแดดมาเราก็จะจบคลิปแล้วนะ เพราะว่า เราเป็นคนที่อัดคลิป ไม่ให้มีแสงแดด ไม่งั้นน่ะ พืชผักของเรามันจะ drop ถ้าโดนแสง แสง แดดมันจะสีเสือนี่ drop หมดนะ ไม่เห็นความเขียวเลย ว้าว เขียวไหมล่ะ ได้น้ำหมักสารพัดน้ำหมักเลยนะ เป็นตะงามคัก ไปละ ทำงานต่อ เดี๋ยวต้องไปอัดคลิป ไปลงอีกช่องหนึ่ง ช่องนู้น ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนั้น อืม ทำไปเลยหลายๆช่อง ไม่ต้องเปิดตัวก็ได้ เดี๋ยวมีคนมากดติดตามเอง แต่มีข้อแม้ว่าต้องลงคลิปแบบรัวๆ คลิปสั้น คลิปยาว ลงไปรัวๆเลย แล้วจะเห็นธรรมชาติ ของคนรักการปลูก นี่คือเรื่องจริงนะจ๊ะ ไปละ แค่นี้นะ